อนเต็มที่เลยบางทีเราเจอเราก็เพ่นถูกไหมแต่ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเราทนได้เมื่อไหร่เราก็ จะทนไง มันก็จะเสร็จกันโอเค ตอนเนี้ยในห้องเนี่ยมีควันเริ่มเยอะแล้ว นะครับจริงๆอ่ะอยากจะให้พวกเราเรียนรู้เรื่องของการ ระบายควันนะครับการระบายควันเนี่ย การทำ ventilation หรือการระบายควันเนี่ยหลักใหญ่ๆก็จะมี หลักการอยู่ง่ายๆเท่านั้นเองก็คือเป็นแบบ ธรรมชาติกับ แรงบวกนะครับแรงบวกเนี่ยก็อาจจะใช้เป็นพลังงานกลเช่นพัดลมนะครับเคยได้ยินหลักสูตร PPV ไหม Positive Pressure Ventilation นะครับหรือการใช้หัวฉีดระบายควันที่เราเรียกกันว่า Hydraulic Ventilation Hydro ก็คือของเหลวอ่ะ คำว่า Hydro อ่ะมันก็แปลว่าเป็นของเหลวหรือของไหลนั่นแหละนะครับ เราก็ใช้หัวฉีดโดยการใช้หัวฉีดเนี่ยฉีดออกไปนอกอาคารนะครับแล้วก็ปรับ shape ของหัวฉีดเนี่ยให้เป็น V shape ซะให้เป็น fox ซะนะครับพอมันเป็น V shape หรือมันเป็น fox มันเกิดแรง แล้วแรงดันของน้ำที่ถูกชูดออกไปเนี่ย มันจะทำให้บริเวณ พื้นผิวของน้ำเนี่ยจะเกิดแรงดูดเกิดขึ้น
ทีมงานไปรอเลยทีมงานไปอยู่ประจำที่เลย
นะครับ เขาเรียกว่าเกิด แวคคัมหรือเกิดแรงดูด มันก็จะดูดเอามวลอากาศที่อยู่รอบๆตัวมันอะ ออกไปซึ่งมวลอากาศที่อยู่รอบๆตัวมันก็คือกลุ่มควันที่เกิดขึ้นนะครับเราก็เลยเรียกมันว่า Hydraulic Ventilation หรือการระบายควันด้วยหัวฉีดนักดับเพลิงไม่มีอะไรเลยก็จะใช้หัวฉีด แต่ถ้าสไตล์อเมริกันมีพัดลม ก็จะใช้วิธีการ Positive Pressure Ventilation หรือการใช้แรงดันที่เป็นแรงดันบวกอัดเข้าไปเลย
จานได้แล้วจาน
นะครับ ก็จะใช้รูปแบบของการอัดเข้าไปโอเค
ได้แล้ว
นะครับ
ปล่อยน้ำมาปล่อยน้ำมา
ได้แล้วเนาะ
ได้แล้วเดี๋ยวทีมที่หนึ่งอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวทีมที่สองไปกับพี่ตี
โอเค
แล้วทีมที่สามไปด้านหลัง
นะครับ เดี๋ยวผมอยู่ข้างนอกเดี๋ยวผมจะ อธิบายให้ฟังด้วยนะครับ น้ำมาแล้วนะครับ
เขาไม่ได้ไอ้นี่เหรอไม่ได้ทำหัวนี่ไว้เหรอ ไม่ทำการล้างน้ำ ไม่ทำหัวดีเลยไว้หน่อยเหรอ
เครื่องน็อก
ก็เปิดเอาสายมาเสียบอีกอันนึงแล้วก็แหย่ออกไปแล้วก็เปิดเบาๆลินไว้
ครับ
ลูกติด
โอเครู้เรื่องนะครับ
มาเครื่องลงเลย
ติดได้ไง ลูกติด ลูกติด
ไปช่วยยกเครื่องลง
ไปทีมงาน ทีมงานไม่เกี่ยวกับนักเรียนนะทีมงานนักเรียนนั่ง
ไปทีมไปนักเรียนนั่งลง
ทีมงานไปทีมงานไป staff ไป staff ไป
เนาะ ถามจริงใครแนะนำให้มาเป็นนักดับเพลิงกันวะ
ฮะ
ใครแนะนำให้มาเป็นนักดับเพลิงกันวะ
มาเป็นเองค่ะ
ฮะ
เป็นเองครับอยากเป็น
ไปเอาน้ำ
เอาเหรอ
ใช่ไหม
ใจมารับ
ไปเอาได้ลูกไป
โง่นะเนี่ย
เอาให้พี่ด้วยนะ
ร้อนก็ร้อนเหนื่อยก็เหนื่อย
ครับ
ลำบากก็ลำบากใช่ไหม
ทำไงได้อาจารย์มันรักอะ
โอ้โห
เอาใหม่เอาใหม่
ให้มันได้อย่างนี้เถอะนะ
ทำใหม่ทำใหม่
ให้มันได้อย่างนี้เถอะ
ปล่อยไปก่อนแป๊บนึง
ครูฝึกแบก VA หน่อยก็ดีนะเผื่อ save เด็ก
ไอตัวเล็กไปไหน
เดินแมวน้ำเดินแมวน้ำ
นะ
ให้ผมเอาชุดดับเพลิงมาทำอะไรไม่เล่นไฟ
ไอตัวเล็กเหรอ
รู้อย่างนี้ไม่เอาชุดดับเพลิงมาดีกว่า
ลูกใครวะ
ลูกใคร
ลูกใครวะ
เอาแล้ว
อ้าว
ลูกใครวะ
เฮ้ยมันใช้ได้มันเก่ง
ลูกใคร
นะครับ
ลูกไอ้หัวนี่เลยเนี่ย นี่เลยนี่เมียมาอยู่นี่
โอเค เนาะพวกเราเคยทำการระบายควันด้วยหัวฉีดไหมเคยทำ hydraulic ventilation ไหม การทำ hydraulic ventilation หรือการระบายควันด้วยหัวฉีดเนี่ยเป็นพื้นฐานขั้นต้น
พ่อคืออันนี้ลูก
นะครับของการดับไฟโดยเฉพาะอย่างยิ่งการดับไฟในอาคารเนี่ย เราเป็นนักดับเพลิงเราดับไฟเราไม่ได้ดับ
ระบายน้ำไม่ดีอ่ะ
เครื่องมันร้อนเกิน
ควัน เพราะฉะนั้นควันเนี่ยมันคืออุปสรรคกำจัดมันซะนะครับ บางครั้งเนี่ยนักดับเพลิงใช้พัดลมอัดเข้าไปเลยให้ไฟลุกเลย นะครับ เพราะว่าไฟลุกเนี่ยเราเห็น เรารู้เรามีหัวฉีดเราสามารถบริหารจัดการมันได้แต่ถ้าควันเยอะเรามองอะไรไม่เห็นเลยทัศนวิสัยในการมองไม่ดีเนี่ย อันตรายเกิดขึ้นนะครับช่องเปิด
เอาขวดเย็นสุดไปเลย
ทางตัด
ขอบคุณครับ
นะครับ ล่วงกันมาซะเยอะแล้วนะครับตกลงมาจากที่สูงก็เยอะนะครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเป็นนักดับเพลิงเราดับไฟ เราไม่ได้ดับควันถูกไหมควันคืออุปสรรค
เปิดให้
แล้วควันเนี่ย เป็นสาเหตุการตาย อย่างแรกๆเลยนะครับของนักดับเพลิงนักดับเพลิงที่ตายเนี่ยไม่มีใครเคยโดนไฟเผาตายเลยสักคน ส่วนใหญ่จะตายจากควัน แล้ว นอนตายอยู่ไฟลามเข้ามาถึงขนาดนั้นนะครับ ทุกคนเลยเกิดจากควันนะครับ หลงได้ไหม การหลงในที่ การหลงในที่เกิดเหตุหลงได้นะครับผมเป็นครูฝึกผมยังหลงเลย
ใส่มั่งดิใส่มั่งดิ
แต่เราหลงแล้วเราต้องมีสติเราต้องครองสติตัวเราเองให้ได้
ร้อนจัดดูดิ
นะครับการตะโกนเรียกไม่เกิดประโยชน์จำไว้เลยนะ การตะโกนเรียกไม่เกิดประโยชน์นะครับ สิ่งที่อยู่กับ
เคยช่วย
เดี๋ยวไปเจอ
ตัว
หน่อย
หน้างานแล้วเราคิดกัน
ใช้ได้หมดเลยนะครับเนี่ยแม้กระทั่ง คุณรู้ไหม carabiner เนี่ย
นะ
มันไม่ได้มีไว้สำหรับ
กินอีกแล้ว
โรยตัวหนีอย่างเดียวนะมันยังมีไว้กระทั่งหยิบออกมาเคาะกับราวบันไดอ่ะเก่ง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  ถูกไหมเสียงเคลื่อนที่โดยวัตถุ ถูกไหมครับโดยการนำของวัตถุมันก็ช่วยเราได้ในการที่จะส่งสัญญาณให้กับคนอื่นเพราะฉะนั้น ควันคืออุปสรรค นะครับ
พาร์ทหมด
ควันคืออุปสรรคของการ
ฐานหมด พาร์ทลามหมด
ทำงานเพราะฉะนั้นกำจัดมันซะนะครับ พื้นฐานขั้นต้นใช้ หัวฉีด Hydraulic Ventilation ถ้ามีโอกาส จะให้สอนเรื่อง PPV ก็ได้นะครับเรื่องของการใช้พัดลมระบายอากาศแล้วก็เปิดเป็นช่วงเปิดทำช่องเปิดเป็นระยะระยะทำ
ใส่หัวถูกไหม
safe zone ทำ
ใส่หัวถูกไหม
cool zone เข้าไปประชิด
แล้ว
ถูกแล้วเหรอ
ในแต่ละพื้นที่เข้าไป
แล้วหนูอ่ะเอามาให้หนูดูหน่อย
ก็สามารถ
เขาออกมาให้หนูดูหน่อยที่ไหน
แนะนำได้นะครับ ก็แนะนำได้ซึ่งแต่เคส
ก็โลโก้อยู่ข้างนอกไง
อ๋อ
นั้นอ่ะจะต้องมีพัดลม นะครับมีพัดลมเพราะฉะนั้นพัดลมเนี่ยในอเมริกาเนี่ยจะใช้พัดลมในการดับไฟเนี่ยเป็นหลักใหญ่นะครับแต่อเมริกาไม่ได้คำนึงถึงนะครับเป่าอัดให้ไฟท่วมเลยแล้วก็ใช้ดับไฟเอา นะครับตัวเองไม่ได้ดับควันนะครับโอเคอีกอันหนึ่ง รู้จักไหม รู้จักไหม
จับไม้ใส่ไฟใส่
ชื่อของมันคือ Part Alarm Part PA Part เนี่ย นะครับมันเป็นคำย่อคำจริงคำว่า Part เนี่ยมันคือความตาย สัญญาณแจ้งตายอ่ะว่างั้นเถอะนะครับมันจะเป็นสัญญาณเตือนโดยมันส่งเสียงเนี่ยเสียงดังเกินกว่า100เดซิเบลในขณะที่มันอยู่นิ่งๆมันอยู่นิ่งๆตราบใดก็ตามที่เราเดินเราขยับมันทำงานอยู่มันจะมีทั้งแสงและเสียงเนี่ยมันก็จะหยุดนิ่งทำงานของมันปกติเมื่อใดก็ตามที่เราหยุดอยู่นิ่ง นะครับมันก็จะ
อันนี้ฐานหมด
ร้องออกมานะครับแล้วมันจะมีทั้งแสงและเสียงด้วย นะครับ นะ นักดับเพลิงส่วนใหญ่ก็จะมีเก็บติดไว้นะครับของผมก็จะมี